สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะสามคู่ชูชื่นในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ เอาวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับไปดูกันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองนั่นเองนะเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีคู่แรกเวสต์แฮมดวลกับไฟร์บวร์กนะครับเวสต์แฮมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองไฟร์บวร์กชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มใกล้เคียงนัดแรกไฟร์บวร์กเล่นในบ้านชนะเวสต์แฮมมาก่อน หนึ่งศูนย์ วันนี้เมื่อเยือนที่ลอนดอนนะตัวเล่นครับเวสต์แฮมวันนี้เกิร์ตซูมาโทมัสซูเชกและจารอดโบเวนส่วนไฟร์บวร์กครับเมนมาเตียสกินเตอร์แม็กซี่เอเกสไตล์และกองหน้าใช้ลูคัสโฮเลอร์คู่นี้เวสต์แฮมบังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆเฮหนึ่งแขนสองประตูเฮเต็มๆซึ่งจะดำอยู่แล้ววันนี้พวกเขาเล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งมากสำหรับเวสต์แฮมในบ้านน่าชนะไฟบวกได้เผลอๆยิงทะลุสองลูกสามลูกด้วยซ้ำเพราะนั้นวันนี้มองเจ้าถิ่นครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ไปต่อที่หนึ่งคู่เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับสลาเวีย ปรากดวลกับ เอซี มิลานนะสลาเวีย ปรากชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองมิลานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มใกล้เคียงแต่นัดแรกมิลานถล่มมา สี่สอง ที่อิตาลีวันนี้มาเยือนที่เช็กนะตัวเล่นครับสลาเวีย ปรากวันนี้ดาวิดซิมมาออสการ์ดอลลี่แล้วก็อีวานชรานนั่นเองส่วนมิลานครับซิมงเคียราฟาเอลเลอาแล้วก็โอลิเวียชิรูนะคู่นี้มิลานบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสที่สลาเวีย ปรากจะฮึดสู้ก็มีเพราะว่าตามหลังสองประตูไม่มี away goal ถูกไหมแต่ยิ่งสู้จะยิ่งโดนเชื่อว่ามิลานวันนี้บุกย้ำแค้นได้นะมองทีมเยือนครับ เอซี มิลาน ปิดท้ายตีสามตรงนะครับลิเวอร์พูลดวลกับสปาร์ตาปรากนะลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งสปาร์ตาปรากชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มต่างกันชัดเจนแถมนัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลก็บุกไปถล่มมาก่อนห้าประตูต่อหนึ่งวันนี้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์นะแต่น่าจะหมุนทีมพอสมควรนะครับตัวเล่นของลิเวอร์พูลนะจาเรลคอนซ่าวาตารุเอนโดแล้วก็โคดี้กักโปส่วนสปาร์ตาปรากนะครับมาตินวิทิกมาคุสโซบาเคนแล้วก็แยนคุชตานะคู่นี้ลิเวอร์พูลบังคับชนะห่างสามประตูแฟนถึงจะเฮได้สองประตูไม่พอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งย่าดูแล้วเยอะเกินไปลิเวอร์พูลมีเกมสุดสัปดาห์แดงเดือด เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและน่าจะหมุนทีมพอสมควรดูแล้วน่าจะชนะแหละเล่นแอนฟิลด์แต่ไม่เชื่อว่าจะยิงไปไกลขนาดนั้นเพราะว่าอาจจะต้องเก็บตัว rotation อยู่พอสมควรนะเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนนะครับสปาร์ตาปราก สรุปสามทีมเจ๊ดำคำเป้าค่ำคืนพฤหัสแบบนี้นะครับยูโรป้าลีกสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด เอซี มิลานและสปาร์ตาปรากฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ